เร่งค้นหาผู้ประสบภัยค่ะจากเหตุหิมะถล่มรุนแรงในย่านชุมชนบนพื้นที่ภูเขาของเมืองโกร็อกซึ่งเป็นเขตปกครองตนเองกอโนบาดักชานทางภาคตะวันออกโดยหน่วยกู้ภัยทาจิกิสถานค่ะของประเทศในภูมิภาคเอเชียกลางกำลังเร่งค้นหาผู้ประสบภัยนะคะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเบื้องต้นค่ะพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเจ็ด รายหลายสิบคนได้รับบาดเจ็บและสูญหายจำนวนมากโดยทาจิกิสถานค่ะเผชิญหน้ากับหิมะถล่มอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะคะและเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกิดเหตุหิมะถล่มมากถึง หกสิบเก้า ครั้ง นอกจากนี้ค่ะด้านทางการท้องถิ่นยังได้ออกมาประกาศเตือนภัยความเสี่ยงในการที่จะเกิดหิมะถล่มอีกหลายระลอกนะคะในช่วง สองถึงสาม วันข้างหน้านี้ค่ะ